กินบอระเพ็ดทุกวันเลยค่ะ กินบอกกินเช้าเย็นเป็นนิดติดเว้นไม่ได้ ต้องเที่ยวหาไว้กินไปทุกวันกินทุกวันเลย กินเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันเลย แก้โรคต่างๆหลายอย่างหลายอัน เดินคล่องเร็วขยันไม่เหนื่อยเมื่อยชานะ ก็ช่วยให้แข็งแรง ไม่ปวดเมื่อย เสียงเพราะสนอดังเสียงก็เพราะโลหิตไม่คั่งเลือดก็ไม่ไม่เป็นไม่ก้อนไม่เป็นก้อนไม่หนืดนะคะแม้คันกายา แก้บวมแก้ไข้จับสั่นซึมนา มีคุณนักหนาเป็นยาอันดีโอ้ช่วยได้หลายเรื่องเลยค่ะบอระเพ็ดแก้คันก็ได้ แก้บวมก็ได้ แก้ไข้ก็ได้ แก้ไข้นี่ก็คือ พูดถึงไข้จับสั่นเลยนะคะ แก้โรคต่างๆหลายอย่างมากมียกไว้แต่ฝีชื่อคันธมาลา คือแก้ได้โรคพวกนี้แก้ได้หมดเลย แต่ในตำราแพทย์แผนไทยจริงๆนะคะ จะไม่นิยมใช้สมุนไพรเดี่ยว ก็ก็เวลาใช้บอระเพ็ดส่วนมากก็ใช้ในตำรับยาก็จะใช้คู่กับลูกกระดองบอระเพ็ดแล้วก็มีตัวยาอื่นๆด้วยที่เป็นตัวยารองตัวยาหลักเพื่อที่จะลดฤทธิ์เสริมฤทธิ์กันนะคะ ฝีธรรมฝีคันธมาลาเนี่ยจะเป็นฝีที่ขึ้นที่คอ ใต้หูในบริเวณขากรรไกรเนี่ยค่ะ แล้วก็เชื้อหนองเนี่ยมาจะมาจาก